อืม โอ้ โห
I need to speak to your head doctor.
ต้องคุยกับ
Doctors here?
หัวหน้าหมอ
Who's running this place?
ไม่มีหัวหน้าหมอที่ใครคนที่สนใจก็ผม
Me.
โอเค
It's been a while, but I'll do my best.
ถึงจะไม่เคยรักษาคนมาก่อน
I need
ฉันต้องการ
masks,
หน้ากากถุงมืออะไรก็ได้ที่ปลอดเชื้อ
gloves, whatever you have sterile.
ขอบคุณ
You can thank me by not dying.
ต้องขอบใจฉันที่นายยังไม่ตาย โอ้
Oh my god.
โอ้
He'll live.
เขายังรอดอ่ะ
Needs rest.
แต่เขาต้องพักผ่อน เออ
Hey,
เฮ้ยเฮ้ย
take it easy.
เฮ้ย ใจเย็นก่อน
Where's May?
ป้าเมย์อยู่ไหน อืม
They say she could go at any moment.
เพราะเขาบอกว่าเธอสามารถไปได้ทุกเมื่อเลย
Where are you going?
นี่จะไปไหนเนี่ย
I need to find Otto.
ต้องไปหาตัว Otto ยารักษาอยู่กับเขา
I don't know if I can beat him.
ฉันเองก็ไม่รู้ว่าจะชนะเขาได้ไหม
Maybe you can't.
เธออาจทำไม่ได้
Maybe Spider-Man needs help with his friend Peter.
บางที Spider-Man ก็ต้องการให้ Peter เพื่อนของเขาช่วย อะไรนะ
Peter helped build those arms, remember?
Peter ช่วยสร้างแขนพวกนั้นจำได้ไหม
If anyone can find a weakness, it's
ถ้าใครที่รู้จุดอ่อนพวกมันก็คงต้องเป็นเขา อืม
Go get him, Tiger.
ลุยเลยเสือ โอเค ลุยเลย ลุย แม่ง มึงอยู่นานเนาะตัวเดียว อยู่นานนาน โอ้โห ได้แล้ว ได้จุดลงแล้ว ได้จุดลงแล้ว นะ
All right.
โอเค
No.
ไม่ใช่
No, that's not it.
นี่มันก็ไม่ใช่เหมือนกัน
Maybe it's this one.
น่าจะเป็นอันนี้นะ
No.
ไม่หรอก โอ้ อ้าว อ้าว เต็มเลยมึง โอเค โอ้
MJ's right.
MJ พูด ถูก
I built the neural interface.
ฉันเป็นคนสร้างตัวเชื่อมประสาท
That means I can destroy it.
เธอบอกว่ามันก็ทำฉันทำลาย มันได้
There must be something at the lab I can use.
ต้องไป ที่แลบ หาของพอใช้ได้ โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม Mr.Blue อยู่กับ Marvel Spider-Man Remastered part ที่ 12 แล้วนะครับผม part ที่แล้วไม่ตัดจบนะฮะ เอา cutscene ก่อนมาฟิตเป็น cutscene สุดท้ายแล้วก็ตัดจบนะฮะ จะได้ 12 part พอดีนะครับผม โอเค <coughs> มา ต่อทุกคน เรา warp โอเค มา โอเค อัพก่อน gadget อะไรอัพได้ อัพไม่ได้ skill ไม่จำเป็น อันนี้คือ อ๋อ นี่ ถ้ายืนใกล้กัน finish ได้เลย โอเค มา ลุยเลย มา Peter ลุยกัน
We did the impossible, Doc.
เราทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ด็อก
But now I have to destroy it.
แต่ตอนนี้ผมคงต้องทำลายมันแล้ว
With a little creation of my own.
กับผลงานเล็กๆน้อยๆของผมเอง สร้างกันสดๆตรงนี้เลย นั่นสินะ ใช่ไหม นี่ไง น่าจะนิวสูตรนะ นิวสูตรแหละ ว้า วิจึ๊บ จิ๊บ ดุดันดิ โอ้ไหลสดอยู่ มา คือกำลังปีนอยู่เลยแหละ
And once again, we have
และอีกครั้งแล้วที่เราได้วิดีโอถ่ายทอดสดถูก เทศมนตรีออสบอร์นถูกจับตัวอยู่บนดาดฟ้าของตึกออสคอร์ป
You want me to beg?
อยากให้ฉันอ้อนวอนเหรอ
Not gonna happen!
ไม่มีวันซะหรอก
The world will know the truth
<laughs> โลกจะได้รู้ความ จริง
before they mop you off
ก่อนที่แกจะได้เก็บกวาดเรื่องนี้
Tell them what you
บอกสิ่งที่แกทำมาให้หมดฉันไม่ได้ทำ
Everything you have is built on lies!
ทุก อย่างที่แกมี สร้างมาด้วยคำโกหก
Lies!
โกหกทั้งเพ เออ เออ
You stole my company,
แกขโมยบริษัทฉัน
my ideas!
ไอเดียฉัน
Now,
ทีนี้
the truth.
พูดความจริงมา
The truth.
ความจริงเหรอ
Okay.
ได้เลย
The truth is,
ความจริงก็คือ
you were only ever worth a damn
แกมันไม่มีประโยชน์อะไร เลย
when you worked for me!
ตอนทำงานให้กับฉัน
The truth is,
ความจริงก็ คือ
you never accept
แกไม่อยาก
that I'm better than you.
ยอมรับว่าฉันเก่งกว่าแก
You're a failure, Otto,
แกมันก็ แค่ความแ
and you always will be!
ค้นและไม่มีวันที่แกจะเป็นอย่าง อ้าว ล่วงไปแล้ว Otto บอกพูดมากมึงลงไปซะ โอเค มึงยังไม่ตายสินะ มาทัน อือหือ มาแล้ว
Give me the anti-serum!
ส่งยารักษามาให้ผม
Otto,
Otto
you've worked your whole life to help
คุณทำงานทั้งชีวิตเพื่อช่วยเหลือผู้คนนะ
Please.
ได้โปรด
You're fighting the wrong man.
แกสู้ผิดคนแล้ว
But have it your way.
แล้วแต่แกแล้วกัน เฮ้ย อุ้ ย
We don't have much time! Please! I'll turn over the anti-serum when Osborn pays for his crimes!
โอ้ โอ้ย โอ้โห เอ้ย มา โอ้ย
Just give me the anti-serum! You've already done enough to ruin Osborn!
ส่งยาให้ผม
No! He always bounces back! He had to lose everything!
มา บอกให้ส่งยามาเลยด็อกเตอร์ ผมบอกให้ส่งยามา เอ้ย เอ้ย ผมบอกให้ส่งไง
I see you have a new suit!
อือ หือ
It won't help! I know your weaknesses!
เออ
I have no weaknesses!
เออ อืม เอ้ย เอ้ย มา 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 ด็อกเตอร์ ไอ้หือ อือหือ
You're wasting my time!
อ่ะ เล่นอะไร
Gotta move.
อุ้ย โอ้ เอ้ย เอ้า เอาเลย หือ เล่นอะไรด็อกเตอร์ หือ เล่นอะไร โอ้ย เหี้ยหลบไม่ทัน
People are dying! They need the anti-serum now!
โอ้ย
I will cure the city after I bring down Osborn!
มา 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 ด็อกเตอร์ อือหือ ยังไงสิ อ้าว มา
Save the city!
มา
Then we can do whatever you want!
ให้ผม ช่วยเมืองนี้ แล้วเราจะ
I already know what I want!
ตาม ที่คุณบอก
Now get out of my way before I really hurt you!
รู้ว่าแกต้องการอะไร หลีกไปให้พ้น อุ้ย มา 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 โอ้ย โอ้ย มา มา เออ มา มา ผม ผม
Give me the anti-serum, and I promise Osborn will face charges!
อี
Liar!
อี
Like Osborn!
อี
Nothing but lies!
ไม่ต้องพูด ด็อกเตอร์ มา อือฮึ อือหือ อือหือ มา
What happened to the man who wanted to help people?
เอ้ ย มา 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 เอ้ย โอ๊ย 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 อ่ะ ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้วนะ ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ขึ้นอีกแล้วนะ ด็อกเตอร์ขึ้น ด็อกเตอร์ขึ้นอีกแล้วนะ มา วิ ดึง อ้าว โอ้โห ได้แค่ฝาครอบ ชิบหาย อ้าว เฟรมชูตเตอร์พัง สวยแล้วมึง โอ้โห อือหือ อือหือ โอ้ย เวร
Such a
ช่างน่าผิดหวังจริงๆ
Parker.
ปาร์เกอร์ ฮะ
You knew?
คุณรู้อยู่แล้วเหรอ
I tried to warn you,
ฉันพยายามเตือนแล้วนะ Peter
but you didn't listen.
แต่เธอกลับไม่ฟังฉันเลย
You knew.
คุณรู้สินะ
I won't let you take.
ฉันยอมให้นายชนะฉันไม่ได้หรอก อือหืออือหือ
This means too much to me.
มันมีความหมายกับฉันมาก
Not more than it means
แต่มันไม่มีความหมายกับผมเลยอือ
to me.
อือหือ หือไปลงไปเล่นข้างล่าง เฮ้ย อืม อื้อหือ
Can't you see all the people you're hurting?
มา มา มา
You'll never understand.
อุ๊ยมันทำอะไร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 อือฮึอือฮึอือฮึ
You
อุ๊ย นี่ไงนี่
On my side!
โอ๊ยกูหลบแล้ว โอ๊ยหลบแล้วนี่ นี่นี่ นี่ นี่นี่นี่ หือ อี มา อี อะไร2รอบติดเหรอฮะ หือๆๆอือฮึๆยันโครมนะยันโครมนะ อืม อืมมันไม่ได้ผลหรอกครับมันได้แค่รอบเดียวเท่านั้นแหละ เอ๊ยอะไร หือ อุ๊ย
Please,
อืมได้ โปรด
think of the man you were.
นึกถึง คนที่คุณเป็น
That man is gone.
หมอนั่นตายไปแล้ว
You can't save me, Peter.
เธอไม่สามารถช่วยฉัน ได้ปีเตอร์
I guess you'll have to save yourself.
ถ้างั้น คุณก็คงต้องช่วยตัวเองแล้วแหละ อืม อุ๊ย อะไรอะไรอะไร อะไรอะไร เออไปไหนแล้ว อิ๊ช อิ๊ช อิ๊
So much to me!
อิ๊ชไม่โดนไม่โดน ไม่โดน
I hate that you're making me do this!
อิ๊ชอุ๊ยมันไม่โดนหรอก มันไม่ได้ผลหรอกน่า
Trying to change the world!
ด็อกเตอร์ หือมึงสไลด์ไปไหนเนี่ย Peter อุ๊ย มามา อุ๊ยมา มา อี อุ๊ย มามามา
You look tired, Parker.
ดูเหนื่อยนะปาร์เกอร์ผมไม่ได้เหนื่อย
Not tired. Just hurt.
ผมแค่รู้สึก อืมโอ้ย อื้อฮือโอ้โฮ อื้อฮืออื้อฮืออื้อฮือ โอ้โฮ Otto หยุด โอ้ปาร์เกอ ร์
You want to change the world,
ถ้าเธออยากจะเปลี่ยนโลกอะ
you have to be the kind of man
เธอจะต้องเป็นคนที่
the hardest.
ตัดสินใจเรื่องที่ยากที่สุดให้ได้นะ
I couldn't
ผม
agree
เห็นด้วย
more.
กับเรื่องนั้นเลย อืม เออ อื้อฮือ
The anti-serum.
ยารักษา อื้อฮือ เออ
Peter,
Peter
I saw you as a son.
ฉันมองเธอเหมือนลูกนะ
I should have known you'd turn
ฉันน่าจะรู้ว่าเธอหักหลัง ฉัน
just like all the others.
เหมือนกับคนอื่นๆ
Turn.
หักหลังเหรอ
Turn.
หักหลังเนี่ยนะ
I've worshipped you.
ไม่
Thought,
ผมนับถือคุณ ผมน่านับถือคุณมาก
conscience,
จิตสำนึก ของคุณ
wanting to help others.
ที่อยากช่วยเหลือผู้คน
The way you never gave up.
แบบที่คุณไม่เคยยอมแพ้
That's because men like
นั่นเป็นเพราะว่าคนอย่างเรามีหน้าที่
a responsibility
ความรับผิดชอบ
to use our talents in the service of others,
ที่จะใช้ความ สามารถของเราบำเรอพวกมัน
even if they don't appreciate it.
แม้พวกมันจะไม่เห็นด้วย ก็ตาม
We have to do what's best
เราต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดให้ พวกที่อยู่ใต้ตีนเรา
beneath us, whether they understand it or not.
ไม่ว่าพวกเขาจะ เข้าใจหรือไม่
No, you're wrong!
ไม่ คุณนั้นผิดไปแล้ว
You are everything I wanted to be!
คุณเป็นทุกอย่างที่ผมเป็น
You just
แต่คุณก็
threw it away!
โยนมันทิ้งไปซะงั้น
Yes, of course.
ใช่ เ ธอพูดถูก
You're right, Peter.
ปีเตอร์
Oh, I see that now.
ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว
The neural interface
ตัวเชื่อม ประสาท
affected my mind.
มันส่งผลกับจิตใจฉัน
But I can fix it.
แต่ฉันแก้มันได้นะ
We can fix it
ถ้าเธอช่วยฉัน
together.
พวกเราสามารถ
If you'll help me.
แก้มันด้วยกันได้
Do everything I can.
ผมจะทำทุกอย่างที่ผมเท่าที่ผม ทำได้นะ
Make sure you get the best.
เพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะได้รับการ
No! If they put me away,
อะไร ถ้าพวกมันจับฉันไป
they'll take my arms!
พวกมันเอาแขนฉันไปด้วย
I'll be trapped in this
มันจะทำให้ฉันติดอยู่ในร่างกาย
useless body!
ที่ทำอะไรไม่ได้อย่างนี้
Please, Peter.
ได้โปรด Peter
That wasn't me.
นั่น มันไม่ใช่ฉัน
You said
เธอเคยพูดแล้วนี่
you'd never abandon me.
ว่าเธอจะไม่ทิ้งฉัน
You promised.
เธอสัญญาแล้ว
Remember?
จำได้ไหม
And of course,
และแน่นอน
you rest easy,
เธออยู่อย่างสงบสุข
knowing your secret is safe.
กับความลับของเธอจะไม่ถูกแพร่งพรายออกไป
You do what you think is best.
คุณจะทำอะไรก็ทำไปเถอะด็อก
It's all any of us can.
พวกเราทำได้แค่นี้แหละ
Peter?
Peter
Even when it hurts like hell.
ถึงแม้เจ็บปวดแค่ Peter นั่นเธอจะไปไหนเนี่ย
Peter?
Peter!
อืม
It's still viable.
ยังใช้ได้ อยู่แต่
We need the entire sample to
เราต้องใช้ตัวอย่าง
produce more doses.
ทั้งหมดที่มี เพื่อทำเพิ่ม
How long will that take?
ใช้เวลานานไหมครับ สัก 2-3 ชั่วโมง ไม่ก็เป็นวันเลยแหละ
What if we use it to cure someone right now?
แล้วถ้าเกิดเอามันมาใช้รักษาใครสักคนก่อนล่ะครับ
Then there won't be enough to cure the others.
มันก็จะไม่พอสำหรับคนอื่นๆนะ แม่งเอ้ย
I'll give you a few minutes.
ให้เวลาตัดสินใจแล้วกัน ไปไป
You're gonna be okay, ma'am.
คุณนายครับ คุณจะไม่เป็นไรนะ ผมได้ยารักษามาแล้ว
Take off your mask.
ถอดหน้ากากออกเถอะ
I want to see my nephew.
ป้าอยากเห็นหน้าหลานของป้า
You knew?
ป้ารู้เหรอครับ
I've known for a while.
รู้มาสักพักแล้ว ล่ะ
Never wanted you to worry.
ผมไม่อยากให้ป้าเป็นห่วงเลย ต้องห่วงสิ
And I am so proud of you.
และป้าภูมิใจในตัวหลานมากเลย
And Ben would be too.
เบนก็คงคิดเหมือนกัน
All the people you've saved.
และทุกคนที่หลานช่วยเอาไว้
I don't know what to do.
ผมไม่รู้ว่าผมควรทำยังไงดี
Yes, you do.
ป้าว่าหลานรู้นะ อ่ะ ชิบหายแล้ว อืม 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 โอ้ ใช้กับป้า ป้าก็รอด แต่คนในเมืองจะตายห่าหมด ต้องยอมสละหนึ่งชีวิตเพื่อคนทั้งเมือง Anti-Serum Station อือฮึ โอ้เข็ม โอ้เข็มมันใหญ่มากเลยใหญ่กว่าบ้านผมอีกอะ ผมไม่เอาได้ไหมผมมีแบบว่ากินเข้าไปไหม <chuckles> เข็มโคตรใหญ่เลย โอ้ เบนปาร์เกอร์ ข้างกันเลย <coughs> ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร <coughs> สเลดลงคออีกกู นี่ด็อกเตอร์ เอออยู่ในนั้นไป อยู่ในคุกนั่นแหละ 3 เดือนผ่านไป
So?
เป็นไง
Hi, Mary Jane Watson,
สวัสดี แมรี่เจนวัต สัน
Associate Editor.
รองบรรณาธิการ
Congrats.
ยินดี ด้วยนะ
I knew you could do it.
รู้แล้วว่าเธอต้อง ทำได้
What about you?
แล้วเธอ ล่ะ
Find a job yet?
หางานได้หรือยัง
Oh, no, but,
อ๋อ ยังแต่
I'll be right with you, honey. Thank you.
โอเค
I was actually considering <laughs>
กำลังคิด อยู่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนอาชีพแล้วแหละ
career change. I think I might want to become a chef.
ฉันว่าฉันอยากจะเป็นเชฟเนี่ย
<laughs> I'm sorry, no.
<chuckles> โทษทีนะแต่
You're a scientist.
เธอเป็นนักวิทยาศาสตร์แถม เก่งด้วยนะ
The last project I worked on, I created a monster octopus that almost destroyed the city.
ก็โปรเจกต์ล่าสุดของฉันทำ ฉันสร้างปลาหมึกยักษ์ที่เกือบทำลายเมืองขึ้นมา นั่นสิ
I mean,
ฉันหมายถึง
you do make a hell of a
เธอทำแกงกะหรี่ไก่อร่อยมากเลย
curry.
<laughs> I do.
<laughs>
แน่นอน
My dumplings, though.
ถึงจะต้องพัฒนาเรื่องเกี๊ยวสักหน่อย
Going camping?
จะไปตั้งแคมป์เหรอ
Oh, my new place isn't really ready for company, so I'm crashing at Miles' place tonight.
อ๋อ ที่ อยู่ใหม่ของฉันยัง ไม่พร้อมน่ะเลย คิดว่าจะไปค้างที่บ้านไมล์สัก 2-3 คืนน่ะ
You know, you can always stay at my place.
คือว่า เธอมาค้างบ้านฉันได้ตลอดเลยนะ
Only if you want to.
ถ้าเธออยากอะนะ
No, I mean, yes.
ไม่คือว่าใช่คือ ว่า
No, I mean, not want to.
ไม่ฉันไม่ไม่
I mean, I do want to.
ไม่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 แล้วก็ไม่ไม่ไม่
Only if you do.
<chuckles> ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีเลย
I never stopped wanting to.
ฉันไม่เคยปฏิเสธเธอเลยนะ
Me neither.
อืม เรียบร้อย ขออนุญาตข้าม
I'm not an expert or anything,
แล้วไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญหรืออะไรนะแต่ฉันคิดว่ามันเป็นทางที่ดี
way.
I'm getting too nervous.
ผมคงคิดมากเกินไปเอง
Hey, all right, so where do you want this?
โอเคแล้วจะวางไอ้นี่ไว้ตรงไหนเอาตรงนั้นก็ได้ตรงนั้นก็ได้
Hey, so Pete?
Yeah.
เฮ้ยพีท ว่าไง
I kinda gotta talk to you about something I told my mom.
คือว่า ผมมีเรื่องอยากบางอย่างที่ผมไม่กล้าบอกแม่น่ะว่าไงอ่ะ
What's up?
Well,
คือ
weird things have been going on.
มันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น
Like physically.
ทางกายภาพอะครับ อ่ะ
Oh.
โอ้
Well, you know, you're at that age where
แบบว่านายอยู่ใน วัยที่
your body starts to change.
ร่างกายเริ่ม เปลี่ยนแปลงอะนะ
And so you may be noticing
และนายอาจสังเห็นบาง
some areas No.
จุดเช่นไม่
Not that.
มันไม่ใช่แบบนั้นฮะ
I think
ผมว่า
it's better that I just,
เดี๋ยวผมโชว์ให้คุณดูเลยน่าจะดีกว่า
show you.
No, no,
โอเคไม่
no, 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 no.
อ๋อ
It's pretty weird, right?
ค่อนข้างแปลกนะว่าไหม เฮ้ย ฮะ
Not that weird.
ก็ไม่แปลกเท่าไหร่เนี่ย นี่ไง มันมาแล้ว ตู้ไม่มีอะไร ไหนดูซิ
We were so close.
พวกเราเกือบสำเร็จแล้ว
But I'll keep trying.
พ่อจะพยายามต่อไป
I will find a cure.
พ่อจะต้องหาวิธีรักษาให้ได้
I will.
พ่อสัญญา
I love you, son.
พ่อรักแกนะไอ้ลูกชาย โอ้ เรียบร้อย จบแล้วครับ ว้าเวล37โอเค โอเค นะครับชุดแอนตี้ออก อ่ะฮะ โอเคแล้วครับ ครับครับผม ครับหมดยังครับหมดยัง มึงปลดให้หมดปลดให้หมดปลดให้หมดก่อนปลดให้หมดก็ได้ เดี๋ยวรอปลดให้หมดนะ โอเคปลดหมดแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่ รับชมด้วยนะครับผมเดี๋ยว เกมนี้ยังไม่จบหรอก เดี๋ยวต่อ DLC อีก 3 ตัวนะครับผม ซึ่งไม่อาจจะตกตัวละ 2 part ประมาณนั้นนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วย
Yuri, you're back.
เอ่อ
How's your mom?
เออ
Fine. Right back to complaining about not having grandchildren.
อะ
So, you gonna take that vacation now?
Are you crazy? There's no time for that. The apocalypse didn't happen, which means we've got a city full of loose ends to clean up.
Sounds like a big job, but we're up to it.
Not you. For a job this tough, we need Spider Cop.
<laughs> You said it! You even did the voice!
Okay, don't make it weird.
You like me. You really like me.
You made it weird. Let's go. We've got work to do.
I can't wait. Spider Cop surveys the city, placid, but seething with turmoil just beneath its calm surface.
What have I done?
โอเคนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ ถ้าชอบพูดไปแล้วนี่หว่า ก็โอเค ไว้เจอกันใน DLC part หน้าครับผม สวัสดีครับ